หรือมันคือเทคนิคการเล่นที่แท้จริงของตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูดู
เทคนิค
กินขนมไปด้วย
อืม
กินไปละ ไอ้เหี้ย ดู
โห ว่ามันก็หลบไวเลสได้
ไม่รู้ตัวไอ้เหี้ย
ดูดิไวเลสกูไปแล้ว
ของมันเกิดด้วยไอ้เฮีย
แม่งยืนนิ่งเลยเฮีย เกลียดใส่อีโมจิจริงๆว่ะ ภูมิใจขนาด
ทำเหี้ยมันได้ ไม่มีหรอก
อืม จริง
The red zone will be generated soon.
กูเป็น GM ไงกูจะแบนไอ้เหี้ยนี่แหละ
เออ ตอนนี้คนนั่งดูมัน เนี่ยทั้งที่โดนเฮียเนี่ยการนั่งดูหมดเลย ขำขำชอบชอบ
แล้วเป็นคุยอะไรไอ้สัตว์
ไม่เอาดิไม่อยาก โอ้ยรูไม่ต้องใช้รูไม่ใช้ก็ยิงได้ไอ้เหี้ย เอาดาบม่วงหน้าหนึ่งเฮ้ยเรื่องไม่ลดเหรอไปไหน
รถ
โอ้โหโคตรขี้งกอ่ะ ทีนี้ของข้างนอก ทำอะไรของมันวะ
รู้แม่งนะ
อืม ไม่รู้ม่วงแล้วอ่ะ
โหไอ้สัตว์ มันมีไม่ได้ดิโปรไอ้เหี้ย อ๋อเมื่อกี้เลือดโชว์เพื่ออะไรอ่ะ จะบอกว่าเหลือมีเยอะมาก
จริงแล้วเป็นเทคนิคที่แท้จริงในการเล่นตัวนี้นะ
ดู <laughs> เล่นไปดึงปังหนึ่งไปยังมีกดอีโมจิให้ด้วยนะไอ้สัตว์
มันรู้ว่ามีคนดูมันอยู่
รู้อยู่แล้ว
The red zone will be generated soon.
วิ่งหาเลยดิ
ตายเหรอ
โอ้โห
ไอ้ยี่น่าได้เหรอ
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
ถุงมือด้วย ตอนแรกกูนึกว่าบั๊กไอ้เหี้ยวิ่งผ่านหลังไปนึกว่าบั๊กไอ้เหี้ย มาอีกทีไม่ใช่แล้ว
รั่วขนาดนี้เฮีย
Shield will be activated soon.
<laughs> เรียบร้อย
The magnetic field is now active.
เจออีกตัวหน้าฮาเลยนะกูบอกเลย
จะเลยจับกันไม่ได้ว้าวิ่งแข่งกัน
จริง
มันก็ยิงเข้าอ่ะมันไม่ได้แบบเจ็บโปมัน ต้องดูว่าใคร skill โดนใคร
The red zone will be generated soon.
ยิงโดนเยอะ เอ๊ะ อีโม โจด้วยซ่า
The supply crate will be generated soon.
นี่ นี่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 
เพื่อนไม่รอด
โอ้โห
เฮ้ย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 เกือบเกือบแล้วอุ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
The supply crate has been generated.
มันโดนไม่มีความหมายเลยอะ
เฮ้ยเหี้ยนั่นวิ่งไล่อ๋อวิ่งหนี เหมือนทอมแอนเจอรี่วิ่งไล่กันนะเลย
มันเหมือนแม่งใช้แฟลชรัวๆอะ
มึงปิดโปรไงก็ชนะตอนนี้เพื่อนมึงปิดโปรนะ
มันตัวเดียว
เป็นตัวเดียวแดกเขาอีก
อืม
โอ้โปรยังเล่นเซลไอ้เฮเต้เลย ไอ้สัส
ขวาล่างเลย ไปบ้านปะ ยิงนะ ไม่มี
เช็คแล้ว
เหมือนเน็ตแม่งกากเลยเฮียเล่นเงี้ย
<laughs>
มันอยู่นิ่งๆป่ะ
วิ่งอยู่
เอออยู่นิ่ง
นี่นี่เรียบร้อยเฮียเรียบร้อยแล้ว
ๆเจอ โป๊ะ ลงมา ตาย
โอเค เดี๋ยวนี้พี่โปก็เจอกัน
ก็ ไป